สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะพาเพื่อนๆมาหว่านแหกันเด้อค่ะ น้ำขึ้นค่ะเพื่อนๆ หลังจากที่ฝนตกมาหลายวันเนาะติดต่อกันทำให้น้ำขึ้นเนี่ยค่ะ ตรงนี้ จะเป็นทุ่งนาของชาวบ้านอยู่ในหมู่บ้านนี่แหละค่ะ เพิ่นให้มาหว่านได้ค่ะ เพราะว่าบริเวณตรงนี้ บริเวณตรงที่มีน้ำหลายๆตรงนี้ค่ะก็จะบ่แม่นหม้องนาข้าวเพิ่นเนาะค่ะ สามารถมาหาปลากันได้ยกสะดุ้งก็ได้ค่ะ วันนี้ไม่มีคนมายกสะดุ้งแฟนเราก็เลยว่าเดี๋ยวจะมาลองหว่านแหมึงเนาะค่ะ มาดูกันว่าเราจะได้ปลาไหมค่ะ แต่เหมือนว่าบ่มีปลาบ่อนเลยเด้
ทีแรกคือบุ๊บบุ๊บ
จะหว่านแนวใดคือบ่มีปลา
อืมเห็นลูกหลาน
เมื่อวานมีคนมายกสะดุ้งค่ะเพื่อนๆ ก็ได้อยู่เนาะ เป็นพวกปลาน้อยปลาหยังจั่งซี้นะ ปลาขาว ปลาเข็งน้อยจั่งซี้ค่ะ
กำลังพอดีพอดีมันไปเปิดเงื่อนเขาเนาะมันเคยเข้า ร้านเจ้าของเงื่อนเขาไปอยู่เขากำลังล่าปลาอยู่ ล่าปลาล่า โอ้กินเลยสลาโอ้
นั่นเลยตรงกลาง
ปลาไหลไหลน้ำขึ้นขนาด
นั่น
โอ้เสียดาย ปลาถูกเงื่อนก่อน เพราะเราเรา เรายามมองหมดดูหลังปลาโดดนะ ปลาคนมันโดดขึ้นมันปืนขึ้นนะ
เอาเบิ่งคักๆก่อน
<laughs>
โอ้หลายขนาดนี้จะลูกปลา
เบิ่งคักๆ ให้เพื่อนๆดูฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นสระหลวงของหมู่บ้านค่ะเพื่อนๆนะคะ สระหลวงของหมู่บ้าน
คนเราไปกินข้าวเช้าของเรา
ปลาก็จะมาตามท่อนี้เนาะแต่ว่าเพิ่นจะดักปลาไว้เพื่อที่จะ
นี่เหรอ โอ้มันคือปลาร้าเลย
หาปลาตอนช่วงหน้าแล้งค่ะเพิ่นจะบ่ให้ปลาออกมาเนาะค่ะ
มาทางไก่ มันมีร้านเลยนะ
อ่า แต่ว่าบางฝนตกแห้งๆนะคะ เฮ็ดให้ ตะข่ายขาดนะคะ ปลาเพิ่นก็มาเนี่ย มาน้ำท่อเนี่ยค่ะ ลงมาน้ำท่อเนาะ มาน้ำฝนพร้อม
เดี๋ยวก็ได้ปรุงเพิ่มเรื่อยเลย
ทีนี้ ตรงนี้เพิ่นบ่ได้ห้ามค่ะหาปลาได้เพิ่นว่า
ทำปลาเลย
แต่ว่าฝั่งพุ่นบ่ได้เด้อค่ะ
ร้านก๋วยเตี๋ยวกันน้ำไปตัวนั้น
ตั้งหัว
แต่แฟนเราบอกว่าสอบปลาบ่อนก็ว่าซั่นค่ะเพื่อนๆ จักยามใดเนาะคงจะได้หว่าน <laughs>
เมา เจ็บเลย
แล้วก็มีคนมายกสะดุ้งด้วยว่า ถ้ามีคนมายกสะดุ้งนี่เราหว่านแหบ่ได้เลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะมากวนเพิ่นเนาะ เราก็ต้อง มาหว่านตอนช่วงที่บ่มีคนมานะคะ <laughs> ทางเข้าบ้านพอดีค่ะ นะคะ ทางเข้าบ้านก็จะมีคน <laughs> ผ่านไปผ่านมาหลายนะคะเพื่อน เป็นตาได้หว่านบ่เนาะบ่าวนุ
ไม่รู้ ผมไม่ซื้อมาเลยเดี๋ยว คุณลงโป๊ลงลายบ่ล่ะ
เพื่อนๆ เจอปลาแล้วค่ะ
เอ๊ะ หาเยอะอ่ะ
<laughs>
โอ้ยบ่คนเยอะดอก
มาดูกันว่าจะมีปลาติดมาบ่นะคะเพื่อนๆ
ปลาเข้าพุ้น
หืม
ปลาเข้าไปพุ้น
ปลาเข้าไปทางทุ่งนาเพิ่นบ่
อืม
อ๋อ
ไม่หรอ
ติดไหม
ไม่หรอก โอ้มีสักตัว
<laughs>
อืม
บ่ติดมาจักโตเพื่อนๆ
โอ้บ่ทันมันห่างเลย <laughs>
ได้หยังขึ้นมา
บ่บ่ทันมัน
บ่ทัน
อืม ได้แต่ข้ามกระปูเฮ้ย
อ๋อกระปูติดมา
เสียดายเลยบ่ทันที่พูดว่ะ
ลึกบ่
บ่แหละที่นี่
อ๋อ
ปลาอยู่ที่
บ่ลึกปานใดค่ะเพื่อนๆ ไปอยู่ทางพุ่นโอ้ย เป็นตาได้ปลาบ่น้อมื้อนี้
เด้ประบัด
บ่รู้ว่าติดหรือเปล่านะ จะวานก็บ่บอกเด้อเพื่อนๆ
มาส่งกันนะ
<laughs> กดถ่ายไม่ทันนึกว่ากดถ่ายได้แล้วเมื่อกี้ กดบ่ติดนะเพิ่นวานลงไปก่อน
บ่มีเลย
เป็นจั่งใด <laughs> ไม่ติดเลย <laughs> ได้อะไรมา
ลองบัวดิ
ฮะ
บ่มีบ่มี
บ่ได้หยังเลย โอ้ ไม่ติดเลยเพื่อนๆ
อ่ะไปมันพอแล้ว บ่มี
ไม่ได้ ไปกลับกันเพื่อนๆ ถือโอกาสพาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศทุ่งนาบ้านเราแล้วกันนะคะ ช่วงน้ำขึ้นนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวรอบหน้าคงจะไปหาปลาใหม่เนาะ รอบนี้ถือว่าบ่หมานค่ะ กลับละเด้อ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ ขอให้เพื่อนๆทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ สวัสดีค่ะ เพิ่นบอกว่าเพิ่นจะมาล้างแหเนาะค่ะเพื่อนๆ มาเบิ่งเด้อว่าจะมีปลาให้เพิ่นติดบ่
ล้างแค่มา
หมานอยู่บ่ บ่ได้จักโต <laughs>
หรือว่าได้หรอ
หืม
คือมองได้ขนาดอ้วน
ได้ห้าหกโลเลยแหละ
โอ้ เอารู้มันก็ได้ป้าแต่
อุ้ยปลาปากไว้เลย
โอ้
อ๋อ ปลาปากติจ้ะ
แสดงมันอยู่ข้างหน้าพุ่นเนาะ
ยังเหลือตอนนึงเนี่ยอยู่รักเนี่ยว่าเที่ยงยังลงมายาม
รักเลย
นี่ดิ
อ๋อ
หน้าอยู่ดิ
โอ้นี่
เออ มองห้าพวกคันที่สองพุ่นน่ะ
นี่มันจุ โอ้พุ่นละ
เออ
อันนั้นเพิ่นใส่มองไว้เนาะค่ะเพื่อนๆ
คือขนาดวะ
อ่ะ
เอากู้กู้ขึ้นไป ไอตอนนึงแล้วเหลือตอนนึง
เออ
สื่อกันไว้ปลาลงนะ
โอ้แม่นบ่เนาะบัดนี้น้ำแห้งลดลงลดลงเบิ่งเอาหน่อยปลาลงเนาะ
เออมันไหลลงมาเลย
บ่มีวะ
มื้อเช้ามื้อเช้านี่ก็ได้ประมาณเก้าตัวสิบตัวมื้อเช้านี่ที่แล้วแต่ละมื้อ
<laughs> บ่ได้
โอ้ ปานพุ่นเลยคักเลย นี่มันเพิ่นสิวะมันบ่มีตัวดอก โอ้การมันลงปลายังค้าง